สวัสดีค่ะชาวแฟนบอลทุกท่านที่เด็ดฟุตบอลโลก 2022 คู่สวิตเซอร์แลนด์พบกับเซอร์เบียแข่งเวลา 2 นาฬิกายังมองว่าเซอร์เบียมีศักยภาพมากกว่าที่เห็นอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นระบบการเล่นแท็กติกกุนซือหรือแม้กระทั่งความเก่งกาจของขุมกำลังบอกเลยว่าไม่เป็นรองคู่แข่งแน่นอนดีไม่ดีอาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำน่าเสียดายที่แมตช์ล่าสุดพลาดท่าเสีย 2 ประตูใน 4 นาทีเลยทำให้จบเจ้าแคเมรูนไป 3-3 เห็นแล้วคงปฏิเสธไม่ลงว่าพวกเขามีดีแค่ไหนประกอบกับสวิตเซอร์แลนด์เอาจริงๆฟอร์ม drop กว่าตอนบูยูฟ่าเนชั่นลีกมากโขและดูเหมือนจะเล่นแบบเกรงเองเสียมากกว่าโดยสถานการณ์ที่ทั้งคู่ยังไงก็ต้องเน้นเก็บ3คะแนนให้ได้ก่อนเชื่อว่าเซอร์เบียที่ไม่มีอะไรจะเสียน่าจะเปิดฉากแรกเดินเครื่องเกินร้อยหวังซิล3คะแนนมาครองชัวร์เรทราคานัดนี้เปิดออกมาให้เซอร์เบียต่อเสมอชี้ชัดจัดเต็มนัดนี้วางบอลเซอร์เบียรับสับและกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ